จะน้ำมองแม่งแฮม
โซะโซะลาบปลา
โอ้ สุเอออันอ๋อยามเขาจะได้อันไปเอาปลามาเหล่าเป็นสองตัว
บ่ฮู้อ่ะ
จะแล้ว
บ่บ่ฮู้น่ะไผเป็นคนใส่น้ำคนใส่น้ำต้องรับผิดชอบ
โอ้ น้ำเป็นปัญหา น้ำเป็นปัญหาเลยตัวใส่พริกเอาไหล
ตัวไทยค่ะตัวไทยค่ะ
เออ
โลอาล่าใส่
อ่ะโอเคเฮาสองคนรับผิดชอบ
เดี๋ยวเขามาเลาะหลับไหม
บ่ ปลานี่นะมันจะขึ้นน้ำ
โห
เออ
น้องน้ำดำบูดดำเห็นให้ปืนบุญหัว
อ่ามันจะขึ้นน้ำ แต่ปลาเนี่ยมันขึ้นน้ำ
เอาละเป็นเหลืองละเฮ้ยมาจ่อยเป็นโซลาปลาเดี๋ยวเฮาใส่พริก
เดี๋ยวลบมาเฮ้ย ใจแล้วจำ มาเอาปลามาปลาใส่ชุ
ปลาใส่ส้มเออปลาใส่ส้มน่ะ
หมดเลย
ค่อยๆก็เอ้ย
เป็นได้เหตุกัน
เออ ค่อยๆค่อยๆ
เจ้าพอเนี่ยเจ้าดึงผมออกเข้าสองเส้นสามเส้นละ
เออเนี่ยจะอันน่ะ
อืม
เป็นไม่หรอกหมดเลย
โอ้นั่นคนว่า
ยุดแหละบางทีเอา
ใส่หมดเลย
คน
มันขาดได้
เออเหมาะ
หม้อ
ฟัง
เอเลอาล่า
เออ
ตันเถอะแหละใจเย็น
นั่นเตอย้ำก่อน เย็นเย็นย้ำจะไปเอาของผมไหนนี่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  เออ น้ำคอนถึงแล้วนั่นน่ะ
ใส่เลย
นะก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆรอมันแล้วรอมันดีมันขึ้นเข้าหากันก่อน
ใส่เลยใจเย็นๆลูกก่อนก้นนั่นให้ก่อน เออมันเข้าให้ก่อนลูก
ฟังเออ อันนั้นแต่สุดท้ายมันจะหักความน่ะ
เอาปากปลาย ก้นปากเน้นเน้นลงติ๊กติ๊กแม่น้ำ
แม่โคโหปลา
แม่โคหัวปากก็
อืม เป็นก้อนนั่นน่ะ
<laughs>
เออนั่นน่ะเอา
หัวปากก็
ก้นปากนั่นน่ะเน้นเน้นเลยเนี่ยมันจะเป็นก้อนหลาย
อ่ะ อืม พอเอาวิธีลาบปลา ลาบปลาก้นปลาเอาแต่แต่เฮาเฮาก้นนี่เป็นก้อนงกๆอ่ะ
อือ
มันบ่ละลายในน้ำ
บอกอะไรแนะนำมันแตกมันแตกมัน
แม่น
แตกตื่น
มีแรงกะ
มันเป็นก้อนให้เนี่ย
เป็นก้อน
มันมีแรงมันมีแรง
ใส่น้ำหน่อย
ไอ้นั่นไปเอากันอ่ะ
เออเออเขาไปเอากะ
จมูกมาลายก็ใส่น้ำติ๊กๆ
เขาไปเอากะ
<laughs> จมูกจมูก
แม่เกลียวคนนั้นนี่จะไปเอาเฮิร์นเขาว่ะ
เกี่ยวมาแล้วกะ
ผมไปเอา
เออเออ
ถ้ามันหอมก็ใส่ถ้ามันหอมต้องใส่
อ่าแม่
ฮะ
เปิดพัดลมด้วยห้อนขนาดนั้นกะเดี๋ยวนี้
เอาโอเค
พี่กล่อมปั่นเออพี่กล่อมได้ใส่ละโอเค
พี่ก็ได้ใส่อ้อโถนกำเดียวจบข่าว
เออมันอย่างเรา
จบ
นี่สิปักอ่ะ
ฮะ จะเจ็บแล้วบ่ะ
แย่
ปุ่มเนี่ยแม่ เสือใส่ละกัน
หมดละยังก่อนกำลังก้นนี่ยังไปไหนเด้อ
นั่นไหนปุ่มไหนแม่เปิดให้แล้วน่ะ โอ้เจ๊อยู่ซองก่อน
มันเดี๋ยวเจ้ามันถึงจำหู้กันละเนาะ
แม่
โอ้ยแค่นี้มันงามงาม
แล้วก็จะเอาใส่เอาเม็ดมันออก
มันหอมก่อนนะ ถ้ามันเหม็นมันต้องใส่
แค่นี้อันดอกมันปลูกเหมือนอันนั่นเนาะ
ช่วยเอาเม็ดออกก่อน
เอาเม็ดมันออกเลย
เออเอาเม็ดมันออกให้ก่อน
เม็ดบ่ออกบ่ดีละ
ถ้าว่าออกมันน้ำก็
ใส่บ่ใส่
ตาย
สายเนี่ย
อืม
นี่แขนเจ้าแขนนี่เนาะ
ปลาเพี้ยอีกอะปลาเพี้ยปลาน้ำน้ำ
เออนี่เหมาะอยู่
ปลาเพี้ยปลาเพื่อนี่แหละปลาเพ่ <laughs> ตัวใหญ่หน่อย
ปลาเพี้ยปลาปุ้นปลาเพี้ยปลาปุ้น
แขนดำเนาะ น้ำ
ปลา
จะได้น้ำก่อนนั่นแก้วเหรอ
ย้ำก่อนใจเย็นๆมันไปเขาตีดเลย ไอ้เจ้าว่าป้าทำไมโคโซลับเนี่ยน้ำปลาอยู่ให้ตีตินอยู่ตี
อันนั้นมันอันตีอันตีเป็นตีนนั่นน่ะ
ลืมลืมเอาเครื่องไอ้
อันนั้นนั่นน่ะเอา กดแต่แต่เอา
เครื่องปั่นไอ้นั่น
มันจะเป็นก้อน
ลืมใส่ใจ
เครื่องปั่นไอ้ตีไข่อ่ะ
ซักผ้า
เออ
ซักผ้ามา
ปื้ดปื้ด
เออเนาะ
นั่นแหละ
เออนั่นน่ะ
ตีไข่จากว่าไอ้เครื่องตีไข่ลืม
เออ
สมัยก่อนนะใจเนี่ยมือปั่นเนี่ยเลยปืดปืด
ห้ามเยะน้ำแข็ง แต่ตาเม็ดหันร้องนะ
ปืด
อีโซอีโซลูออกพูดแล้วว่ามันจะโกเพชร
มันก็ไม่หัก
นี่นะเพราะจามตะกี้ผมมันตั้งตรงนี้ จาม
ไอ้โหยแห่แห่ไอ้ที่
เอวนั่น กระเทียม เจียว
เรียบร้อย
นี่เราเรียบร้อยหมด
กำลังใจเพียบ
ย้ำก่อนฟังเตื้อใจเย็นๆเดี๋ยวจะเสียสูตร
เองเองใจเย็นๆไปแตกเลย
กินติ๊กๆนะสีล้ำยัง
มันบ่แตกเตื้อ มันบ่ขึ้นน้ำเตื้อ
ที่กูเนี่ยมันมีกิน
การก็เออมดวันกับกู
เหม็นละ
เจียวเอาจอด
มานี่กูกิน
ทำ
ผู้พา
กับบอก
เป็น
ลงหัน
แล้วว่าละ
กินตังว้ามาอย่างรับ
ขาถูกไอ้ถูกเกลือถูกพริกเนี่ย
สิ ล้ำเหลือปลาดุกก่อนปลาดุกยังสาบกินละ
รสชาติ
เออมันจะข้นเลยเลย
ท่านในจอดไม่เก่ง
ยัง
จอด
ปลาดุกกูกินมาได้กูกินสาบกินปลาดุก
ไอ้มันปอพริกมันปอ
นี่หอดคาบมา
นี่นี่
เก๋อถ้ามันขึ้นจีน่ะเนาะ
คนนี้กันทึก
โซเลกันโซเลกัน
ถ้ามันขึ้นจีมันปอพริกปอเก๋อเนาะ
เห็น
ถ่ายวิดีโอ
เออ
<laughs> อันนี้มันขึ้น
พ่อ
แขนน้อย
นี่นะ
อืม
เจอเจอพี่แข็มเนาะ
ถ่ายวิดีโอพ่อเนาะ
แขนปลูกเลย
นั่นไม่อ้นจะยี่ยี่กับแกนนอกแค่ไหน
โอนจิ้มเหรอ โอนจิ้มเหรอ
เออไม่เอา
ใส่พริกแข็มบ่โอนจิ้มเหรอใส่พริกแข็มบ่
สุดยอดความอร่อยจ้ะ
จิ้มเหรอ
ยักษ์กะ
บ
คนติ๊กติ๊กห้องไม่อ้นยักษ์ก็ใส่
่ฮู้แล้วว่าก้นบ่จิ้มพอก่อน
ใส่ยังไงง่ายเถอะแหละนั่น
บ่ฮู้แล้วก็จี้พอก่อนฮู้แล้วมันโผมันเผ็ดแน่
เนาะสาธิตเจ็บต้องให้จิ้ม
มันไปได้อย่างจ้าฮะ
เขาจะเละแปะไปแกน
จะได้ว่าอย่าง
บ่ได้อย่างซะ
เก็บเออเก็บป้อกันเด้อ
ป้ายังหมดถ้าเราไม่โอนนี่นะ
แอะว่าแล้วพริกแค่นอก
เดี๋ยวปอพริก พริกพริกโอเค
พริก
พริกก็จะแลมจะแลมให้ก่อนก้นเจียว
ล้ำล้ำ
คนเดียว คนติ๊กติ๊กมันขึ้นน้ำเนี้ยเขาก็เทป
ฮู้แล้วไอ้เรื่องก้นแต่ก้นแน่นอนแล้วมัน
มันจะถึงตีจ๋าเราไม่โอนเนาะ
อืม
นี่ผงชูรสก็น้ำตาลนี่
นี่นี่ผงชูรสอยู่นี่
ของน้องนี่ให้หน่อยเนาะ
หัวมันรถจ้องใหญ่เนี่ยซื้อมาไม่ไหนจ้ะเกี่ยไปว่ามีแล้วอีเนี่ย
อยู่กาดหลงงง
ไหน
นอกคนกลาง
อยู่กาดอันนี้อันนี้ที่ว่านี่แล้วนี่อันนี้อยู่อยู่
นอกนอกคนไหนไปเอามาแล้วลูกไม่พอแล้วของโซโล่จ้องใหญ่
ไหน
อืมอยู่เอาเอาเอา
เนี่ย
ยังก่อน
พริกใส่กัน
ฝั่งใส่เลยยังก่อน
พริกใส่ก้นเด้อ สุดท้ายก็รอแล้วก็ยำผักความก็ครึ่งนั่นแต่สุดท้ายหมูกินกรอบๆดีที่สุด
หอมหอมพริกผงใหม่
ขอมันขึ้นน้ำดีๆน้องก่อนก่อน
เออ
มาจะเร็วตุ้ยตุ้ยตุ้ยมา
เอ
มีมา
นี่แนวแรกๆอยู่แท้
อแม่ บ่ใจเย็นๆแหลงๆแหลงๆเลย
เฮ้ยเอาหลอดละเฮ้ยเขาได้ใส่พริกละ
โซ่โซ่หลับฟ้ามันต้องมึงนอกกับกูอื่นก่อนมึงห้างกูห้างมาล้ำ
<laughs> ไอหลอดแล้ว
พอกะใส่กือคุณก่อน
ถ้าถ้ามันจะพี่แก็บเกือมันต้องคุณ
ที่แล้วไอ้แหลกแหละ
หมับหมับเนาะ
เออไปเอาปากมาตักเสือเดี๋ยวจะ
เอาเอานั่นแฮะ
น้อยแล้ว
อื
น้อยแล้ว
ม
ที่ไปซี
น้ำแต่บางเบอร์บางเบยน่ะ นั่น
นี่หวานนี่
มันคุ้นเลย
อันนี้ใส่แล้วกะ
ใส่แล้วเต้าใจเย็นๆยายใส่แล้วเต้า
ดาวนี่ใส่ในซอง
เอออ๋อจอนนี่มาแล้วอ๋อ
กี่
ก็สุกบะล้ำเนี่ย
เอออีอ๋อหลอดแล้วเฮ้ย
นี่มันพริกเจ้า
มัน
<laughs> อ๋อหลอดแล้ว
มันติเอาหน่อย บอกเอาติดไปอันปากเป็นขีปลาฝาเดี๋ยวมันรอยแล้วมันลง
เออนั่นแหละ
ออกกับมันคุ้น
อ๋อเอาเกลือใส่น้ำ
มา
ถ้าคือใส่พริกใส่จับมันคุ้น
คุณ ครับอันนี้เนาะ
ปีขันโอยนิ้วซื้อมาป่อป่อคุณโซ
เออ ถ้า ถ้าจะอีได้ถ่ายได้กี้เหมือนหนึ่งน้ำต้องแต่งเลย
แม่น
ถ่ายที่กาลาปาหรือพี่กุ้ยเอ๊ะ
ปีหันโอยนิ้วมันซื้อมาเนาะ
คนก็เคยดับปลา
ป้าป่อใส่เถอะมันถึงตีตาอะไรครับมันมาจิ้มแต่จับ
เฮ้ยต้องกูไปแล้วสิคนจะมา
ขอมือมันมีให้หนอเข้าไป
แต่ สีมันเข้มข้น
วันนี้ยายกินเขาจะจิ้มสักตือ
วันนี้เอายำข้าวป้อมใส่ให้หน่อยมันงามหน่อย
ตอน ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะเอาอันน้ำพริกอ่อง
ยำข้าวป้อมคลุกให้หน่อยก่อนเออพอก่อน
เอออ่ะ สีมันงามงาม
คือมันสีงาม
เออสีมันตัด
สีมันจับเนี่ย
เออ สีมันหาเข้มข้นมา
แล้วก็จิ้มเลย
ได้เป็นสีเลย
แล้วก็จิ้มได้จะใส่ผักละมวยแขนละ
งามก่อนยังมัน
ขี้มันยังได้ใส่เตอ
แฮสีมันจะงาม
งามเปล่า
โอ้ยยังก็จะเป็นคน
โอ้นี่ไผ่ยำห้าม
เสร็จแล้วเนี่ย
มันแล้วตั้งเลยแต่เนี่ยพอ
จะไปห้ามบอกกูใส่นั่นน้อยใส่นี่น้อยเนอะ
เออห้าม ห้ามมาขอทำอะไรบาดอัน นี่ล้อเหมียวจะใส่กันนั่น
ที่อยู่ใส่เกลือหน่อย
แน่
ขี้ใส่ขี้ปลา
ไอ้เมียวใส่ตีขี้มาละกะ
กูจะใส่หลายนี่ใส่น้อยเดียว
ใส่ขี้ปลา
อ่า
ผมสลดใส่แหมหน่อย
เนี่ยเอาปาก
นี่แหละสูตรลาบปลาน้ำน่าน
สีมือขวากำย้อนมือซ้ายก็ใส่
เอานั่งเอา
ใส่หลายเสียบหลาย เอาพริกใส่ทำ
เอาก่อน
ใส่หลายเสียบหลายไม่ถูกก็กูว่านี่
นี่อันข้างนอกมันจะเป็นซ้าย
ที่มือโอนใส่นะ บะแคนเด้อบะแคนบะแคน เครื่องเทศเมืองน่าน
เอาละมันจะน้อยๆเคคีมันเขาครบแต่มัน
ของดีเมืองน่าน
ครบใส่ครบเหมือนใส่
อ๋อ ของดีเมืองน่านมาแก่น
ซอฟต์พาวเวอร์เมืองน่านน่ะ
ทางอีสานเปิดเอาใส่โคกเอา ละปลาน่ะโซ่โคก
ยิ้มเหรอยิ้ม
นี่
น้ำน้อย
เหรอก่อนกะ
น่ะโคกโค
อยู่ก้าไหม
ยิ้มเหรอก่อนกะ
โล
น้อยนี่น้ำ
ถ้ามันขึ้นแล้วเขาก็ใส่น้ำ
กดไปจ้อนสบายมา
ที่ขอไปตักคะแนน
นี่แหละ
ใส่หลายตื่นแล้วย้ำจะเพชรล่ำอ่ะ
หลับฟ้า
คนเท่าหลายเอ
ใส่
เขา
ได้ก็ยังได้อยู่
กินเจ้ามือเจ้าโอน เขาหิมมือฟ้อนเขา
ได้จับผู้ดีหน่อยนี่
พริกนี่ยางเหมาะเนาะพริกพริกแดง
สีมันแดงงาม
ซื้อโป้เดี๋ยวกิโลก็จะเอาสองร้อย
นี่เขาใส่นั่นใบ
จะไปไปตีเล่นเอาหีบเขาไปกึ่งจ้อนหนึ่งรบ
ใบตอง มันแดง
ตีเล่นจะอันมันก็จะว่ากุดจางย้ำจางมา
นี่คนจิ้มอยู่นี่นี่
หีบหลายๆ
<laughs>
อืม
ผมก็แล้วขอผม
ผมปอ
มีหน่อย
อ้นหน่อยใส่เกลือหน่อยก่อน
อืม
เอาแบบเป็น
ยามมาไปโคจะเก็บแบบน้อย
คน
เอาน้ำใส่ให้มันหน่อย
หนึ่ง
เอาน้ำใส่ก็เกลือใส่
พอนี่ หอมนะมันก็มีหอมพริกอยู่เกลืออยู่เนี่ยคือหอม
เออพอ
เอา ไม่ว่ากัน เพราะฉันไม่ได้ใส่
ฮะแล้วอ๋อหลอดละเขาแถมทามสี่ยกละ
นี่เริ่มเข้มข้น
เรียบร้อยแล้วนะจะเรียบร้อยแล้วนะ
อ่ะ
ใส่หลายแสบหลาย
เอาละ
นี่นี่เป็นห้องว่า
หอมคั่วกระเทียมคั่ว
อูมามิก็เริ่มเข้าแล้วนี่ด้าน
อ่า
นั่น จบเลยนี่
เดี๋ยว
เอาความหอม ไปหน้าค้นหาให้นี่พอดีแหละสีสันเข้ากัน
แล้วอาตีไทยนี่จะเอาไปล้มห้อง
หอม อยากให้ได้กิน
อันนี้ตีไทยนี่จะเอาไปล้มห้องก่อนนี่หรือว่าไทยเก็บไว้ในเครื่อง
YouTube เจ้า YouTube YouTube
อ๋อนึกว่าไทยเก็บไว้ในเครื่องมีประโยชน์
ยูทูบเจ๊เขาฮักมันอ้อได้กัน
ถ้าหากเอาใจก็ลงหันเถอะอ๋อ แค่ได้หูกว่าอันนี้เถอะ